หมอเจี๊ยบลุยช่วยประชาชนขอเพียงโทรบอกพร้อมทุกสถานการณ์ หมอเจี๊ยบลลนา ก้องธรนินทร์ โพสต์คลิปจัดส่งยาช่วยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อาสาทุกคนทำงานเต็มที่แม้ต้องตากฝน ลุยถนนมืดค่ำแค่ไหนก็ไม่หวั่น ด้านชาวเน็ตชื่นชม นี่แหละที่เรียกว่าทำด้วยใจ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยขณะนี้อยู่ในช่วงน่าเป็นห่วงเอามากๆ แน่นอนว่านอกจากภาครัฐที่ทำให้หน้าที่ดูแลแล้วประชาชน ล่าสุดคนดังและคนในวงการบันเทิงก็ไม่อยู่เฉย ออกมาช่วยเหลือพี่น้องคนไทยด้วยกัน โดยหนึ่งในนั้นคือคุณหมอลลนา ก้องธรนินทร์ หรือหมอเจี๊ยบที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์และคนในวงการบันเทิง หมอเจี๊ยบผุดโครงการตัวเล็กใจใหญ่เปิดรับจิตอาสาร่วมกันเป็นฮีโร่ช่วยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยล่าสุดได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้าผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นที่ว่าหมอเจี๊ยบได้ลงภารกิจส่งยาในแต่ละวันให้ผู้ป่วยจากอาสาทางบ้านที่สมัครกันเข้ามา ขอเพียงหมอบอกมา จะเคสด่วนแค่ไหน สถานการณ์เป็นยังไง ก็ทุ่มเทกันสุดยอดมาก หากมีบริษัทน้ำมันไหนอยากช่วยสนับสนุนเรื่องค่าน้ำมันให้อาสาที่มาส่งยา ติดต่อเข้ามาทางมูลนิธิได้เลยนะคะ จากคลิปดังกล่าวชาวเน็ตก็ได้มาแห่คอมเมนต์ร่วมส่งกำลังใจให้ทีมอาสาของหมอเจี๊ยบอย่างมาก